ล่าสุดน้องๆ ปรากฏตัวที่งาน สองพันยี่สิบสี่ SBS Gayo Daejeon แล้วค่ะ โอ้โห วันนี้ปังมากๆ เพราะว่าน้องๆ ทุกคนนะคะ พูดในงานประกาศรางวัลเกาหลี ห้า ภาษาด้วยกันค่ะแม่ น้อง CANNY เป็นภาษาไทยนะคะ พูดในงานประกาศรางวัลเกาหลีอะแกเรียกได้ว่าเป็นที่ภาคภูมิใจมากๆ น้อง CANNY บอกว่าสวัสดีค่ะ Baby Monster ค่ะ Merry Christmas นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ Merry Christmas นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ 네.
ต่อมาค่ะน้องแพรพริตานะคะ ก็มาด้วยเดินพรมแดงแล้วก็ Speak English จ้า แถมลุคก็ติดแกรมมากๆเลยเลยค่ะ
Hi, Monsties. We're a Baby Monster. Uh, Merry Christmas Christmas to everyone, and I hope.
น้องลูกกาภาษาเกาหลีนะคะ น้องอาสะภาษาญี่ปุ่นค่ะ น้องอาฮยอนภาษาจีนเด็กๆคือสวยมากค่ะ แล้วก็ยังได้ร้องเพลง Christmas Without You ในงานด้วยค่ะ ช่วงเดินพรมแดง
Wherever you go, you light up the room. I hope that you'll make
จังหวะเด็กๆเดินเข้ามานะคะ ก็คือสวยกันมากๆเลยเรียกได้ว่า visual กันทุกคนเลยค่ะ เป็นพรมแดงครั้งแรกของน้องๆเบม่อนนะคะ สาวสวยของคุณพ่อหยางวันนี้ได้ออกงานสังคมกับเขาแล้วค่ะ สวยมากวงคนสวยนะจ๊ะบอกเลย ดังนั้นวันนี้ก็รอติดตามกิจกรรมของน้องๆนะคะ
기자님들 바라봐 주시고요. 자, 마지막 포즈는 자유롭게 왼쪽 보시면서 자유로운 포즈.